เช้าวันที่ 3ยายมาส่งน้องไปฟ้า 7:55แล้ว รถท่านในมาเที่ยหนาวหลายหนาวหลายหนาวหลาย หนาวหลายผักยายเป็นน้ำแข็งแล้วนะ กลายเป็นน้ำแข็งเลย ผักตั้งสายยายเป็นน้ำแข็ง พ่อกับแม่บ่อยู่ยายเลยได้ นอนนำได้มารับผิดชอบเลยส่งอีหล่าไปโรงเรียน ทำไมนานมาแท้ลูกรถน่ะยายหนาวหลาย มันไหนๆมาแล้วลูก มาแล้วรถน่ะลูก บายยายดิลูกเอ้ย เป็นสาวหลาย จักความ รถมาแล้ว อีหล่าไปโรงเรียน หนาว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  หนาวหลายหนาวหลายหนาวหลาย สต็อปก่อนเด้อ ดอกดาวเลี้ยงเบิ่งกันน่ะแล้วเป็นน้ำแข็งบ่ <laughs> เป็นน้ำแข็งคือกัน ดอกดาวเลี้ยง แมลงมุม แมลงมุมแมลงมุมตัวใหญ่ สตอบเกิน ตั้งสายยายเห็นไหมเนี่ย เป็นน้ำแข็ง ตอบ